อยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์ในมือถือจะเปลี่ยนยังไงมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้เราจะมาสอนทุกท่านเปลี่ยนวอลเปเปอร์หรือว่าพื้นหลังในโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งวิธีการนะคะทำได้ง่ายมากมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆเนี่ย เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะก็ใส่รหัสหรือว่าเลื่อนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันมาอยู่หน้าตาแบบนี้ แล้วให้เราเนี่ยกดค้างไปที่บริเวณว่างๆค่ะท่านผู้ชม กดค้างไปที่บริเวณว่างๆค่ะ พร้อมกันนะ 1 2 3 กดค้างค่ะ แบบนี้ก็จะขึ้นมานะคะ ก็จะมีคำว่ารูปพื้นหลังแล้วก็วิดเจ็ต เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็การตั้งค่าหน้าจอบางรุ่นหรือบางยี่ห้อนะคะ อาจจะขึ้นว่า รูปพื้นหลังหรือว่าวอลเปเปอร์ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เลือกไปเลยของน้ำจะขึ้นว่ารูปพื้นหลังนะคะ ถ้าน้ำต้องการจะเปลี่ยนน้ำก็จะไปที่คำว่า รูปพื้นหลัง นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เราเลือกเลยนะคะ ถ้าเราต้องการ สมมุติว่าน้ำจะเอารูปตัวนี้ รูปนี้นะคะท่านผู้ชมมัน ตัวนี้นะน้ำก็จะแตะเข้าไปปั๊บจะมีแบบนี้ ก็จะมีคำว่าใช้นะคะ หรือบางคนอาจจะขึ้นว่า เปลี่ยนวอลเปเปอร์ก็ให้กดไปเลยค่ะ ก็กดไปที่คำว่าใช้นะคะปั๊บแบบนี้สมมุติว่าน้ำเปลี่ยนเนาะสมมุติว่าน้ำเปลี่ยน รูปพื้นหลังของเราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ